สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 4 ของทริปภาคใต้นะคะ เราอยู่ที่พัทลุงค่ะ เราออกจากควนนกเต้นแล้วเราจะเดินทางไป อำเภอควนขนุนพัทลุงนะคะ เราก็จะผ่าน ร้านกาแฟที่นี่พัทลุงคอฟฟี่นะคะ ใกล้ๆในเมืองนะคะ วิวตรงร้านนี้จะเห็นเขาอกทะลุด้วยนะคะ มาแวะถ่ายรูปสวยๆกัน แต่ก็เจอฝนตก ธรรมชาติสวยมากเลยนะคะ มีทั้งกาแฟอาหารและเครื่องดื่ม บรรยากาศสวยงาม ถ่ายรูปกับวิวสวยๆแล้วเราก็เดินทางต่อนะคะ เราจะไป ที่ศรีปากปะรีสอร์ท ที่พัทลุงนี่แหละค่ะ เรามาพักที่ศรีปากปะ รีสอร์ทนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณล็อบบี้นะคะ มีจำหน่ายสินค้าด้วยค่ะ มาชมบริเวณล็อบบี้ กันนะคะ มีที่นั่งให้นั่งสบายๆ แล้วก็มีสินค้า เสื้อผ้านะคะ ให้ช้อปปิ้งได้ นี่ค่ะมาชมห้องนะคะ ศรีปากปะ
อ๋อ มันทะลุแค่สองห้อง นึกว่าทะลุสามห้อง แงะหน้ามาเลย
นี่นะคะ ปากปะ อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะมีโคมไฟสวย นะคะ แล้วก็จะมี แชมพูให้นะคะ ล้างมือ ผ้าเช็ดตัว เนี่ย นี่ห้องน้ำ ชักโครก นี่ค่ะ ก็มี ห้องอาบน้ำที่ในห้องอาบน้ำนะคะ ที่แขวน เสื้อผ้า ศรีปากปะรีสอร์ทนะคะ ที่พักเป็นสไตล์วิลล่าริมทะเลน้อย แล้วก็ มีสระว่ายน้ำ มีอาหารเช้า ห้องพักก็กว้างขวางค่ะ เป็นลากูนเชื่อมติดกับทะเลสงขลานะคะ มีความหลากหลายอุดมสมบูรณ์ทางด้านชีวภาพ อาคารที่พักสร้างกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมรอบข้าง เป็นที่พัก แนวอนุรักษ์ธรรมชาติเลยค่ะ ตรงนี้เป็นด้านหลัง ห้องพักนะคะ มีชิงช้าให้นั่งเล่น มีน้ำ มียอให้ชม บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เรามาเดินชมนะคะ สีปากประ เราจะไปดูมีอะไรบ้าง
ว่ายน้ำก็ได้นะเนี่ย
มีที่
ไม่เอาขี้เกียจสระผม
เราเอาชุดว่ายน้ำมานะ
ขี้เกียจสระผมเลย
มีสปาด้วยนะคะ นี่ห้องอาหารเช้า อันนี้เป็น meeting room สระน้ำน่าเล่นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาว่ายน้ำกัน ตอนนี้ช่วงเย็นนะคะ ยามเย็น สระนี้จะติดกับแม่น้ำค่ะ
รอเยอะเลย
รอเยอะ ถ้ามาว่ายน้ำก็มีกระเป๋าให้ใส่ สัมภาระมาด้วยนะเขาไว้ในห้องนะคะ อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัว ในห้องพักก็จะมีหมวกให้ใส่นะคะ เวลาเราเดินออกไปข้างนอกถ้าร้อน แล้วก็มีผ้าถุงสำหรับหญิง แล้วก็ คล้ายๆผ้าสโลงหรือสำหรับผู้ชายนะคะ เวลาเราใส่ชุดว่ายน้ำเราอาจจะใส่ทับไปอีกที เพื่อจะเดินไปสระค่ะ บริเวณหลังห้องพักนะคะ มาชมอีกทีหนึ่ง ตอน เกือบจะมืดแล้วค่ะ เปิดไฟ ก็มานั่งชมวิวที่นี่ได้ มานั่งฟังเสียงธรรมชาติเสียงนก นะคะ ไพเราะมากเลยค่ะ เรามาบริเวณล็อบบี้นะคะ ที่มีจำหน่ายสินค้าด้วย เดี๋ยวสักครู่ เราจะไปรับประทานอาหารเย็นกันที่ร้านวิวยอ ซึ่งเป็นร้านอาหารของที่นี่นะคะ จะมีรถของที่นี่รับส่งไปถึงร้านเลยค่ะ อาหารเย็นเรามา ร้านอาหารของปากปะนะคะ วิวยอ
ตอนแรกมองไปเลยรู้ป่ะ
กินเล่นๆได้
ให้เขาถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวมือมัน เคยขอชิมมันนุ้
แกงกะทิหอยขมนะคะเนี่ย ตำสายบัว
อร่อยนะ
โอเค
ปลาอะไรนะ ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์เหรอคะ
จันทร์นึ่งซีอิ๊ว ขายยัง
ขายแล้ว
ไม่รู้กินได้เปล่าเนี่ยเอาไปก่อน กินหน้าตาดูเหมือน
กูดนะคะผักกรูด
ตกลง
น้ำมันหอย
ตกลงโกรธหรือโกรธ
ข้าวย
ข้าวต้ม อาหารเช้า เราพักที่นี่แล้วก็1คืนนะคะ นี่เป็นอาหารเช้านะคะชแวบเป็นอาหารเช้าแล้ว ก็ดูบรรยากาศอาหารเช้านะคะ มีข้าวต้ม มี อาหารหลายหลากหลายค่ะ มีผลไม้ ข้าวต้มไก่
ขออนุญาตนะคะคุณผู้หญิงขอความร่วมมือสวมแมส
หลังจากอาหารเช้าเราก็เช็คเอาท์แล้วค่ะ เดินทางต่อนะคะ ยังเที่ยวอยู่ในพัทลุงอยู่นะคะ ติดตามคณะเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ